ครับนี่ก็เป็นคลิปถุงลมกับการใช้งานเจ้าปืนลมตัวนี้นะครับ หลังจากที่พยายามถอดมานานแล้วพอดีได้บังที่อยู่ที่โรงเรียนมาช่วยถอดให้ก็เลยถอดเจ้าตัวนั้นออกไปได้แล้วตอนนี้ก็ใส่ข้อต่อใส่ปืนลมเรียบร้อย แรงดันก็อย่างที่เคยถ่ายคลิปไว้ครับ ที่150นะครับ แล้วก็ตัดเริ่มทำงานที่120แล้วจะมาตัดอีกทีนึง ที่150นะครับ ก็นี่ก็มาลองดูแรงลมกัน แรงมากครับ ทำไงดี ฉีดอะไรดีอะ ฉีดอะไรดี นี่ละกันนะ นี่นะ อุ้ย หายเลย <laughs> แต่แรงลมมันน้อยครับ นี่กดอีกทีนึง ก็ลมอยู่ที่ประมาณ140ก็คือแรงดันลมมันแรง แต่ตัวถังมันน้อย มันก็จะทำให้หมดเร็ว แต่ถ้าได้ เมื่อกี้ ได้คุยกับบางทีมเขาก็บอกว่า น่าลองทำเอาถังโดนัทมาใส่ที่ซุ้มล้อ นะครับ มันน่าจะได้ ความจุที่เยอะกว่าถังนี้เพื่อจะใช้งาน นะครับผมก็เนี่ยมาลองดูแรงลมมัน เช็คกาอะไรดีอะนี่ละกันนะ ดูนะ นะครับ เสียงมันแรงมาก ยุบเลย นี่ก็อยู่ที่ประมาณ140อันนี้มันตัด มันตัดประมาณ150ตัดที่120แล้วแรงลมมันน้อยแป๊บเดียวมันก็จะทำงานแหละ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันดีกว่า ว่ามันจะใช้งานอะไรยังไงได้บ้าง ที่จะไปเป่าตรงที่ว่าจะจำลองแหละ กับที่ว่ามันเป็นขยะด้านหน้ากัน นี่นะครับ ก็คือกับ เขาเรียกว่าลูกค้ามันฝุ่นมันเยอะ ก็จัดให้เขาหน่อย นะครับ ก็มาเป่าไป นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ปุ๊บ นี่ครับ ลองดูสังเกตที่ตัวลมนะครับ มันจะมีเห็นลมออกมาเลย ก็ถือว่าแรงมาก เพราะมันแรงดันมัน100กว่า นะครับสำหรับเอาไว้เติมลมใกล้ได้อยู่ยังดีอยู่ ก็เดี๋ยวจะทำให้มันทำงานแหละ ตอนนี้ก็เกือบจะ120แล้ว ทำงานแล้วครับ ก็ ลมไปแล้วครับ